สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ลุงติ๊บเตรียมความพร้อมอยู่ในห้อง เข้าไปหาลุงติ๊บกันดีกว่าเนอะแต่แดเอ๊ะ ลุงติ๊บของเราหายไปไหนอะคะเนี่ย ลุงติ๊บตาเอ๋ <laughs> ลุงติ๊บอยู่นี่นี่เองทุกคน
ไม่ใช่แล้ว
เอ๊ะ
คุณปรีนครับผม
อ๋อค่ะ
<laughs> สวัสดีครับเพิ่งตื่นเลยเนี่ยแบบมากับน้องชาย
สวัสดีค่ะ น้องชาย
<laughs> นอนกอดกันทุกคืน
เดี๋ยวนะคะเพิ่งตื่นนี้ผมนี่เป๊ะขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้ลุงติ๊บมีร้านลับๆแถวย่านดอนเมืองสีกันนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชามเบ้อเร่ออ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวชามเบ้อเร่อเนี่ยมันเป็นยังไงแต่บอกเลยว่าเด็ดแล้วก็วิวดีมากนี่คือร้านชามเบ้อเร่ออ่าตามมาดูเลยครับว่าอะไรจะน่ากินที่สุดสายถ่ายรูปก็จะมีเปตะข่ายให้หย่อนตัวลงไปถ่ายรูปด้วยเนี่ยนั่งถ่ายรูปได้ครับระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวผมเลือกพาไปนั่งริมน้ำชมบรรยากาศกันแล้วก็ทานก๋วยเตี๋ยวชามเบ้อเร่ออร่อยๆกันครับมาเลยว้าวเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะสั่งอะไร อ่าวันนี้นะครับลุงติ๊บก็จะมีท่านอนยังไงให้พุงยุบนอนแล้วมันพุงยุบได้ด้วยเหรอสงสัยใช่ไหมล่ะสามท่าเด็ดๆเลยสำหรับการนอนเฉยๆแล้วพุงยุบมีอะไรบ้างตามไปดูกันเลยท่าแรกที่ผมจะแนะนำก็คือหมอนที่เรานอนเนี่ยครับจับไว้อย่างนี้แล้วย้ายที่เหมือนเราเคลื่อนที่หมอนนะครับย้ายที่หมอนโดยใช้ขานี่ครับ ปล่อยมือออกหนึ่ง สองเห็นไหมครับอ่ะช้าๆนะครับ หกสังเกตไหมว่าขาผมไม่ได้แตะพื้นเก่งเหมือนเป็นตัววีอะครับช่วงที่ผมเก่งตรงเนี้ยตอนเนี้ยครับคือกล้ามท้องจะทำงานหนักมากมันจะมีการเก่งตรงท้องเนี่ยตรงเนี้ยท้องมันจะเก่งกลับมามันก็จะผ่อนคลาย แล้วก็ยืดไป เนี่ยขาก็จะถูกเก่งไม่เห็นไหมครับอ่าแบบนี้ครับ สลับกันชืบ ชืบ เก่งไว้แขนก็เก่งไว้ ปึ๊บเห็นไหมครับห้า
ดูการขยับของกล้ามเนื้อ โอ้โห
อือหก
ชัดมาก
สิบสี่ สิบห้า
โอ้
อ่า เราจะทำท่านี้ครับสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับผมนับเป็นหนึ่งเซตทำท่านี้สักสามเซตรับรองเลยว่าคุณจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยกล้ามท้องเราถูกเก่งมีการยืดขยายแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าตรงหน้าท้องเรารู้สึกอุ่นๆมันก็คือการทำงานของกล้ามเนื้อแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านี้มันก็เลยมีผลในการช่วยให้หน้าท้องของเราเนี่ยกระชับขึ้นหรือลดพุงในขณะที่แค่เพิ่งตื่นนอนเฮ้ยเด็ดปะล่ะมาดูท่าที่สองก็ยังคงอยู่บนเตียงเหมือนกันท่าที่สองเป็นท่ายากอะไร
เดี๋ยวนะคะในขณะที่ร่างหนึ่งกำลังออกกำลังกายอยู่ร่างสองทำอะไรอยู่ตอนนี้
เออ กินกระจายอ่ะเดี๋ยวเราต้องตามไปดูว่าเทมเนี่ยเขาพาไปกินอะไรอร่อยๆกันมาแล้ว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 ชามเบ้อเร่ออุ้ยนี่ตะเกียบหรือไม้กองครับเนี่ย <laughs> ดูดิ สุดยอดมันใหญ่อย่างนี้เลยครับ ว้าวสายที่ชอบกินเส้นนะครับเขาก็จะมีเส้นให้เลือกแบบนี้เลยนี่มาม่าเส้นหมี่บะหมี่และเส้นเล็กนะครับแล้วก็เลือกเอาเลยว่าเราจะกินเส้นอะไรกับชามเบ้อเร่อของเราชามนี้ มาดูใกล้ๆนี่นะครับนี่ไข่ต้มโอ้โหยางมะตูมและลูกชิ้นตับหมู เนื้อหมูนะครับคือที่นี่นะครับเขามีทั้งสองอย่างสำหรับคนที่ชอบกินเนื้อก็มีนะครับแล้วก็คนที่ไม่ทานเนื้อนะครับเขาก็มีแบบหมูให้ด้วยสำหรับผมผมวันนี้อยากกินหมูน้ำตกตะเกียบไม้กองผมนี่มันทั้งสะใจเหลือเกิน <laughs> ลูกชิ้น อื้อหือ สุดยอดมาก อร่อยมาก เฮ้ยผมจะบอกว่าไม่ต้องปรุงเลยอะรสชาติแบบว่าสุดยอดอะแต่สำหรับว่าใครที่อยากปรุงก็ได้นะครับก็จะมีเครื่องปรุงมีน้ำตาลมีพริกป่นมีน้ำส้มทั่วๆไปนะครับแต่สำหรับผมขอกินแบบ origi origi อันที่สองก็คือจากหนุนหัวเอามาหนีบไปไง เห็นไหมครับแล้วผมก็จะใช้วิธีการยกขาที่หนีบหมอนอันนี้ไว้นะครับเข้าหาลำตัวนี่นะผมจะยกเข้ามาอย่างนี้แขนแนบลำตัวไปด้านหลังวางไว้อย่างนี้นะครับแขนแล้วก็ยกขาขึ้นมาอย่างนี้ นับเป็น หนึ่ง สอง สาม สิบสี่ สิบห้าทำแบบนี้นะครับผมรู้สึกเลยว่าตอนนี้เหงื่อเริ่มออกแล้วก็
อืม
มันเริ่มมีความตึงๆต้นขาก็ตึงๆแล้วก็หน้าท้องเราครับจะรู้สึกว่ามันตึงๆแต่นมก็ยังคงเหมือนเดิม
ไหนกระดิกหน่อย
นี่ข้างนี้ครับ
อ๋อทำได้ข้างนั้น
ได้สองข้างแต่นอนมันไม่ค่อยกระติก
อ๋อ
นอนมันนิ่งครับ
อ๋อ
นอนต้องใช้ท่านี้ช่วยครับ ท่าที่สองลองทำดูนะครับสักสามเซตเซตละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งก็ได้นะครับช่วยให้พุงแฟบแน่นอนตื่นมาพุงก็แฟบหุ่นก็ดีตามไปดูมันดีกว่าว่าร่างสองลุงติ๊บกินอะไรผมจะกินเส้นแรกก็คือมาม่ามาม่ามาม่านะครับแล้วก็ไข่ต้มแสนอร่อยดูความเป็นไข่ต้มซะก่อนผมก็จะกินแบบนี้นะครับแล้วก็หมูสดตับหมูจะบอกว่าข้างล่างมันอลังการไปด้วยหมูทั้งนั้นมันไม่ใช่เล่นๆท่านผู้ชม อื้อหืออร่อยมากตามด้วยไข่ต้มยางมะตูม อืมสุดยอด จะบอกว่าทีเด็ดของเส้นที่นี่นะครับคือเส้นที่เขาลวกมาเขาจะโรยด้วยกระเทียมเจียวข้างบนเห็นไหมครับมีความหอมของกระเทียมเจียวนะครับที่สำคัญคือเส้นที่เขาลวกมาที่นี่นะครับคือนิ่มกำลังดีแล้วก็ไม่แฉะไม่เละไม่แข็งด้วยพร้อมทานได้เลยเต็มที่อ่ะเนี่ยครับหมูอักอักคือหมูแบบหมักมาแล้วนะครับอยู่ในก๋วยเตี๋ยวนี้เป็นหมูสดนะไม่ใช่หมูตุ๋นนะแบบนี้อืม อืมเป็นหมูที่หมักมาแล้วแบบคือไม่เหนียวเลยอ่ะหมูสดที่อร่อยแล้วนุ่มมาก love มากชามนี้ชามเบ้อเร่อของผมร้านอยู่ที่แถวย่านดอนเมืองสีกันนะครับเข้ามาทางถนนสงประภานะครับใครที่อยากจะตามลุงติ๊บมากินร้านอร่อยๆนี้ชามเบ้อเร่อนี่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง Google Map ไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็ตามมากินได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่อร่อยจริงใหญ่จริงอลังการมาก ท่าที่สามของเราก็ยังคงเป็นหมอนอยู่แต่ว่าเราเอาหมอนนะมาวางไว้ที่ปลายเท้าห้ามหล่นนะแล้วก็ใช้วิธีการยืดขาออกไปพร้อมกับยืดมือขึ้นไปบนหัวเตียง หนึ่งเก่งเอาไว้เห็นไหมเป็นรูปตัววีเลี้ยงหมอนไว้ไม่ให้หล่นนะครับกลับมา งอขาเก็บ สอง สาม สิบสี่ สิบห้าครบสิบห้าครั้งนะครับเราก็นับเป็นหนึ่งเซตนะครับทำอย่างนี้ครับซ้ำกันสักสามเซตก็ได้ทำสามท่าติดกันเลยลองไปทำกันดูครับรับรองเลยว่าคุณจะตื่นมาแล้วหุ่นเป๊ะหุ่นเสียหุ่นเจ๋งหุ่นยุบแล้วเดี๋ยวเทปหน้าผมจะมาทำอะไรให้ดูอีกติดตามกันนะครับ
ใครอยากเป็นหมอนข้างให้ลุงติ๊บกอดก็
inbox มา
<laughs> แหมน่าระรื่น